ฟุตบอลรายการยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศนะครับผมก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายให้กับสเปอร์ไปนะครับผมก็เป็นสเปอร์ที่คว้าแชมป์ไปนะครับแมนยูก็พ่ายแพ้ในนัดชิงชนะเลิศหลังจากที่รอบก่อนนั้นก็ชนะรวดมาเลยนะครับแต่มาพ่ายแพ้ในนัดชิงชนะเลิศให้กับสเปอร์นะครับผมและสเปอร์ก็คว้าแชมป์ยูโรปาลีกไปนะครับผมเกมจบแล้วนะครับผมแต่คนยังไม่จบนะครับผมเมื่อโรเมโรครับผมเดินไปนะครับแสดงความเสียใจกับแม็กไกวร์แล้วก็เพื่อนแมนยูนะครับผมแต่แม็กไกวร์ไม่จบ ไม่จบยังไงไปดูครับ